มาแวะคุยกันก่อนนะครับกับ Stranger Things Season 5 ตอนที่ 5 ครับ กับการมาแล้วของ Volume 2 ปล่อยมา 3 ตอนรวดนะครับ คุยแค่ EP 5 ก่อนนะ อย่าเพิ่งคุยหลังจากนี้นะ อันนี้ผมไลฟ์สด หลายๆคนก็คงจะดูจบไปแล้ว 3 ตอน ก็แวะคุยรีวิวกันทีละตอนให้คะแนนกันทีละตอนสำหรับผมรู้สึกยังไงกับตอนที่ 5 ผมบอกเลยนะว่า ค่อนข้างเปื่อย แล้วก็ มีหนืดเหนื่อยให้เห็นเยอะนะครับ รู้สึกว่าจะมีน้ำเยอะด้วย ในตอนนี้ แต่ผมก็เข้าใจแหละ ไอ้ที่พูดไปเมื่อกี้มันเป็นข้อเสีย แต่เข้าใจว่ามันปล่อยมา 3 ช่วงแบบนี้ ดังนั้นช่วงที่ 5 เนี่ย หลังจากตอน 3-4 อ่ะมันสนุกแล้ว ช่วงที่ 5 มันจะต้องแบบอารมณ์นิ่งๆ ให้คนเนี่ย กลับมาเข้าที่เข้าทางก่อน หลังจากมันเว้นไปประมาณเดือนนึงใช่ป่ะ อารมณ์ให้เดินเรื่องเฮ้ยว่าตัวละครนั้นกำลังทำอะไรเป็นใครเป็นอะไรยังไงสถานการณ์ถึงไหนแล้ว แล้วแต่ละเส้นเรื่องถึงตรงไหนแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ตอนที่ 5 เนี่ยนะ ดังนั้นมันก็จะเห็นแบบเนี้ยเรื่อยๆ ไม่ได้ถึงกับน่าติดตามอะไรมากคุยกันซะส่วนใหญ่ แล้วคุยก็น้ำเยอะซะด้วย เดี๋ยวแม่งทะเลาะกัน เดี๋ยวความคิดเห็นไม่ตรงกัน แล้วก็คู่เดิมๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะน่าหงุดหงิดหน่อยนะครับ แล้วยิ่งถ้าใครดู It Will Come to Derry ช่วงเนี้ย แนวเดียวกันแล้วแบบ It แม่งโคตรดีมาเจอเรื่องนี้เข้าไป อาจจะ drop ๆใช่ไหมตอนแรก แต่ก็เชื่อนะว่า 6-7 เนี่ยน่าจะสนุกขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า บทตอนที่ 5 เนี่ย มันจะเริ่มมาเข้มข้นในช่วงสุดท้าย ประมาณ 10 นาทีสุดท้ายนะ ผมว่าเริ่มสนุกแต่ละเส้นเรื่องที่เล่าๆมาเนี่ย 4-5 เส้นเนี่ยสนุกทุกเรื่อง เหมือนจังหวะเรื่องเขาก็เริ่มแบบขมวดเข้ามาเลย พอผ่านไปประมาณกี่นาทีเนี่ย พอผ่านไปประมาณ 50 นาทีอ่ะ <laughs> ใช้เวลานานอยู่ พอ 50 นาทีปุ๊บเนี่ยละเริ่มติดเครื่องละวางไว้สู่ตอน 6 ตอน 7 ซึ่งน่าจะดีมากๆนะครับสำหรับ ความคิดสำหรับผมนะ ดังนั้นถ้าเอาแค่ตอนเดียวนะเว้ยผมไม่ได้บอกว่าเป็นภาพรวมนะครับเอาตอนเดียวก่อนนะ คะแนนส่วนตัวของผมนะ ตอนนี้ตอนที่ 5 นะครับ ผมให้ 7 แล้วกัน เต็ม 10 นะ ผมให้ 7 เพราะอะไรเพราะว่าน้ำเยอะเลยสำหรับผมน้ำคืออะไรนิ่งๆไงเรื่อยๆแล้วก็คุยกันง้องแงงง้องแงงเนี่ยเยอะอยู่ครับ แล้วตัวละครมันเยอะจริงๆว่ะ Stranger Things อย่างที่ผมบอกไปนะปัญหาซีซั่นนี้คือตัวละครเยอะแล้วเขาเนี่ยพยายามจะเล่าทุกตัวให้มันเด่นซึ่งจริงๆมันก็ทำแบบนี้มาหลายซีซั่นแล้วล่ะ แต่มันแบ่งเส้นเรื่องกัน แล้วมันอีลุงอีลุงอูตังแบบแปลกๆอ่ะ มันวุ่นวายเกินว่ะผมว่านะ <laughs> ไม่รู้ใครคิดเหมือนผมบ้างไหม แต่เขาก็คงพยายามจะแบบเน้นน่ะให้ทุกตัวมีบทอ่ะ เพราะว่าทำมันถึงขนาดนี้แล้วไม่อยากจะทิ้งตัวละครไง ใส่มาเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณนั้น ส่วนตอน5มีอะไรน่าพูดคุยอีกเนี่ย ก็คุยกันแบบบ้านๆนะ อาจจะไม่ได้มีข้อมูลอะไรคุยแบบธรรมดาธรรมดา สรุปว่า ตอนนี้เฮนรี่หรือว่าเวกหน้าเฮนรี่เนี่ยจับเด็กมาเพิ่มนะครับเป็น12คนรวมฮอลลี่ด้วย แล้วก็มีเด็กที่คุ้นเคยก็คือ เดเร็กคนหนึ่งนะครับ <laughs> เดเร็กนี่อย่างที่รู้กันว่ามันเป็นเด็ก ปากหมาตั้งแต่ ช่วง part แรกใช่ไหม volume แรก แล้วก็จะมีบทบาทเด่นในอีก 3-4 ตอนที่เหลือแน่ๆเลย ปั้นมา ใช้คุ้มจริงๆนะเดเร็กเด็กปากหมา ก็เป็นตัว MVP ของ ใครหลายๆคนในซีซั่นนี้เลยนะครับ เดเร็กนะครับ เด็กปากหมา แล้วก็พอ โดนเฮนรี่จับไป ไปเจอกับ ทั้งแม็ก ทั้งฮอลลี่เลย ไปเข้าร่วมแผนการกับทั้งคู่เฉย เดเร็กเด็กปากหมา จะว่าไปก็ไปหานักแสดงคนนี้มา <laughs> ได้ยังไงวะเนี่ย น้องเดเร็กเนี่ย ช่างหามาเนาะ เดเร็กเด็กปากหมา แล้วแม่งเวลามันพูดคำหยาบอะไรเงี้ย โดนทุกช็อตเลยนะ เป็นเด็กที่เด็กเปรตนะในซับไทยบอกเป็นเด็กเปรต ชอบมีปัญหากับเด็กคนอื่น เด็กคนอื่นก็ไม่ชอบหมดเลยนะครับ เป้าหมายของเฮนรี่ตอนนี้ที่น้องฮอลลี่จับทางได้ก็คือพยายามมันก็บอกว่ามันจะดึงอีกโลกหนึ่งมาใส่โลกที่พวกเด็กๆเนี่ย ถูกจับตัวมา ถ้าให้เดาๆก็เหมือนจะรวมโลก จริงๆกับโลกนี้ปะ โลกกลับด้านนี้ปะให้เป็นโลกเดียวแล้วก็ใช้เด็กๆเนี่ยเป็นกองทัพ ที่จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ก็เดาๆนะครับ ส่วนเส้นเรื่องที่ใส่เข้ามาก็มียุบยับยุบยับมีเรื่องของกาลี ที่ โดนน้องแอลช่วยออกไปได้กาลีนี่ถูกจับมาทดลอง ก็อย่างที่เห็น แต่ว่าก็มาเฉลยนะครับว่าทำไมถึงถูกจับมาทดลองโอ้โหถูกจับดูดเลือดนะ เอาเข็มดูดเลือดออกไปแล้วก็เอาไปฉีดให้กับ ผู้หญิงท้องคนอื่นๆเพื่อจะเอาเลือดของกาลี ไปให้เข้าไปในตัวเด็กที่อยู่ในท้องแก่นะครับ เหมือนอารมณ์แบบคลอดลูกมาจะได้มีพลังแบบกาลี ซึ่งดร.เคเนี่ยพยายามจะทำเด็กมีพลังพิเศษแบบแอลนั่นแหละครับ ไอ้เหี้ย น่าสงสารกาลีเหมือนกันนะ ดร.เคต้องการจะทดลอง เด็กที่เป็นเหมือนแอลอีกครั้งซึ่งแอลเนี่ยเป็นเด็กที่ มีพลังเทียบเท่ากับเฮนรี่เลย กาลีก็เล่า ความหลังอะไรอย่างนี้ให้กับ แอลได้รู้นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่า ซีซั่นก่อนหน้านี้มันมีเฉลยไหมว่า แอลอะ ที่ได้พลังพิเศษมาแบบนี้เป็น คนมีพลังจิตแบบนี้เพราะว่าได้เลือดของเฮนรี่ มันบอกเปล่าวะ ผมจำไม่ได้จริงๆเนี่ยขออภัยด้วยแต่ว่าในตอนนี้มีบอกด้วยนะ ว่าแอลมีพลังจิตเพราะ นี่แหละได้เลือดของเฮนรี่มานี่แหละ ที่เฮนรี่โดนจับไปทดลองอ่ะ แล้วก็เป็นคนเดียวที่ เป็นเด็กที่สมบูรณ์ที่สุดในการทดลองในอดีตนะครับ สำหรับแอล ส่วนเรื่องของวิลต่อเนื่องจากตอน4ที่ว่าใช้พลังจิตอะ สรุปว่าเหมือนมาเฉลยนะครับว่า อย่างที่ตามที่เขาพูดกันเลยฮะ คือมีข้อมูลหลังจากตอน4จบไป ตามโลกโซเชียลเขาพูดกันเลยนะว่าไม่ใช่พลังจิตที่ วิลใช้ได้เอง ไม่ได้เป็นพลังของวิลเองนะครับแต่ว่าวิลเนี่ย ยืมพลังของเวกน่ามาใช้ครับ ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับเพราะว่าตอนแรกมาเนี่ยวิลก็พูดเองเลยว่า เขาไม่ได้เป็น คนที่มีพลังจิตเหมือนพ่อมดอะไรนะครับเพียงแต่ว่า เขาเนี่ย แทรกจิตเข้าไปในจิตของเวกน่าแล้วก็ดึงพลังของเวกน่ามาใช้หักตัวเดโมกอร์กอนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็โอ้โหคนที่รู้ข้อมูลนี่ก็แม่นนะ พวกฝรั่งพวกอะไรเงี้ยเขาวิเคราะห์กันมีข้อมูลหลุดอะไรมาอาจจะเป็นทีมงานด้วยมั้งเนาะ คนเขียนบทผู้กำกับอะไรเขาก็บอกเองด้วยมั้งคุ้นๆนะข่าวนี้ก็เป็นตามนั้นครับ ซึ่งวิลนี่แทรกเข้าไปในจิตของเวกน่าแล้วก็ใช้พลังจิตของเวกน่าได้ แล้วก็เหมือนตอนนี้ได้เห็นว่า เข้าไปสืบในสายตาของเดเร็กด้วยอะไรด้วยนะ เจ๋งว่ะแล้วว่าจังหวะที่พีคที่สุดก็คือตอนที่พยายามจะไปช่วยน้องฮอลลี่ที่อยู่กับแม็กเนาะ คือเข้าไปแทรกตัวของเวกน่าเองเลยอะ่ะ โคตรเจ๋งเลยว่ะตอนท้ายอ่ะ อันนี้แม่งเด็ดดวงมากเลย ให้เวกน่าแม่งพูดบอกให้แม็กหนีไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ให้แม็กกับฮอลลี่หนีไปโอ้โหถึงขั้นแทรกเข้าไปในเวกน่าได้เลยครับสุดยอดว่ะ เจ๋งว่ะ ไม่ธรรมดา วิลน่าจะเป็นอาวุธหลักในการสู้กับเวกน่าแล้วแหละดูจากจนถึงตรงนี้แล้ว โหดจัดว่ะ ทุกครั้งที่เวกน่าโผล่มานี่ก็ทำเอาขนลุกทุกช็อตเหมือนเดิม เจ๋ง โหเส้นเรื่องแม่งเยอะจริงๆว่ะไม่รู้จะพูดอะไรก่อนเลยนะ ส่วน มันแบ่งเป็นหลายตัวมากๆเลย แล้วก็ พวกอะไรเดียดัสตินหรอกเนาะ มันจะมีอีกฟากตัวละครหนึ่งที่น่าสำคัญคือดัสตินโจนาธาน แล้วก็แนนซี่อ่ะที่พยายามจะหาทางออก ติดอยู่โลกกลับด้านอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีสตีฟด้วยอีกคนหนึ่ง ดูเหมือนจะเจอปัญหาหนักเข้าให้แล้วเพราะเจอสนามแม่เหล็กเกราะที่คุ้ม พวกเขาอยู่เขาพยายามจะหาทางออก ปิดท้ายด้วยแนนซี่แม่งเอาปืนมาจะยิง เชี่ย แล้วเหมือนดัสตินจะไปรู้อะไรบางอย่างว่าอย่ายิงอย่ายิงเดี๋ยวทำให้พวกเขาตายที่อยู่ในโลกนี้ตายโลกกลับด้านตาย โอ้โหแนนซี่กูไม่รอดัสตินเลย ชักปืนลูกซองมาจะลั่นเลยครับทิ้งแบบนี้ต้องมีอะไรแน่ๆเลยว่ะ แล้วดัสตินจะวอวิทยุมาก็แม่งสัญญาณไกลซะด้วย กูว่านี่ อันตรายแล้ว กูว่าทิ้งแบบนี้ต้องมีเหี้ยอะไรแน่ๆเลยว่ะ ไม่งั้นไม่น่าจะทิ้งแบบนี้ไว้แน่ๆเลยว่ะ เสียวเฮียเฮียนะครับ ใครที่ดูแล้วจบแล้วอย่าเพิ่ง spoil กันนะเอาแค่ตอน5ก่อนนะเว้ย วันนี้ อย่าเพิ่ง spoil กันนะเว้ยขอร้องนะครับ ผมก็ไม่ค่อยกล้าอ่านคอมเมนต์แปลกๆเลยเนี่ย <laughs> กูก็ยังไม่อยากรู้นะกูดูถึงตอน5อยู่นะตอนนี้ ขอความร่วมมือด้วยนะครับวันนี้แอดมินไม่มาสักคนเลยนะ แอดมินแม่งไม่มีใครมาคุมคอมเมนต์ด้วย อ่านคอมเมนต์ก่อนแล้วกันนะครับสมาชิก ลิลลี่บอกว่าตอนนี้ให้7เต็ม10เฮ้ยเท่ากันเลยนะ เท่ากันเลย ถือว่าติดเครื่องค่อนข้าง หนืดเหนื่อยแล้วก็มีจุดที่แบบน่ารำคาญอยู่อ่ะ จริงๆแล้วถ้ามาตรฐานซีรีส์ดีๆถึงตอน5มันไม่ควรจะมีอย่างนี้แล้ว แต่ก็อย่างที่ผมพูดไปครับว่าเป็นตอนแรกของ volume 3เอ้ย volume 2เขาพยายามจะให้เราตั้งลำก่อน กับตัวละคร โอ้ยตอนนี้แบ่งเส้นเรื่องเยอะมากเลยนะเอาให้นึกถึงนะ แม็กฮอลลี่ 1สตีฟแนนซี่ดัสติน 2เฮ้ยลืมโจนาธาน2แอลจิม กาลี3โอ้โหพวกเวกหน้าที่อยู่โลกกับด้านเดเร็กพวกอะไรเงี้ย4แล้วกัน แม็ก นับไปยังวะ ก็นับไปแล้ว หลักๆก็ พวกจอยวิว อยู่ด้วยกันกับไมค์กับลูคัส ประมาณ5เส้นนะไป โอ้โห ประมาณ5ไปถ้าดูถึงตรงนี้นะ เยอะจริงๆ 5 6 5 6 5 6 เส้น สมาชิกลิลลี่บอกป้าซาร่าคอนเนอร์โหดร้ายมากว่าและทำไมถึงอยากได้ตัว L จัง ดร.เครนะฮะ อ่านคอมเมนต์ให้หมดแล้วกันนะครับอย่า spoil กันนะ แอดอ๋อมีแอดเอิร์ธแอดเอิร์ธยังอยู่ถ้าแอดเอิร์ธเจอคอมเมนต์ไม่ดีก็ลบได้นะอนันดาบอกแมนซี่เอ้ย ผมติดตามพี่จากคอเป็นหนังขอบคุณมากเลยครับ น่าเบื่อจัดตอนนี้ตื่นเต้นตอนท้ายความคิดเห็นเดียวกันนะ คุณ Black Dress Zero ถ้าให้แบบ จริงๆเนี่ยกูอยากจะกดไปเหลือ6มากเลยนะ แต่ว่า ในใจมันรักไงก็เลยให้ไป7 <laughs> ไม่อยากจะกดมากกว่านี้จริงๆนะมาตรฐานนี่แม่งตอนนี้ มันมีแค่แบบติดเครื่องตอนท้ายจริงๆแหละ แอดมินเอิร์ธบอกให้8เต็ม10นะ นมโกโก้บอกทำไมสตีฟกับดัสตินมันทะเลาะบ่อยจังครับ โอ้โหอันนี้ผมแบบเดาแบบอย่างนี้นะบทส่งมาแบบนี้นะ ต้องมีเหี้ยอะไรแน่ๆเลยครับดัสตินกับ สตีฟเนี่ย แหงเลยว่ะไอ้เหี้ย กูว่าแหงเลย ทะเลาะกันอย่างนี้นะจริงๆแล้วมันก็ทะเลาะกันทุกคู่อ่ะงองแงงชิบหาย แต่ไอ้คู่ที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันมักจะมีเหี้ยอะไรตลอดเลยนะพวกซีรีส์พวกหนังพวกอะไรเงี้ย เอ้ยน่าสนใจไป สวัสดีครับคุณลิวบีม ปวดหัวเลยมีปากเสียงกันในสถานการณ์นั้น เล่นมุกเดิมๆทะเลาะกันเพื่อบิวอารมณ์คนดูแล้วก็ไม่เรียกน้ำตาตอนหลังประมาณนั้นเลยอะคิดเหมือนกันเลย แต่ว่าอย่าเพิ่ง spoil กันนะใครรู้แล้วอย่า spoil กันนะมึง ผมเป็นแฟนสิงห์บลูเหมือนกันครับ จัดไป จะทำให้เราเกลียดสตีฟให้ได้อีกครั้งหรือยังไงใช่ไหม แต่เรื่องตอนที่เมื่อกี้ที่ลาลาบายบอกก็อย่างว่าเนาะ คือมันก็เป็นจังหวะที่ชวนหงุดหงิดจริงๆอ่ะ คือทั้งคู่เนี่ยมัน เข้าใจกันแล้วนะมันเป็นเพื่อนซีกันอยู่ๆแม่งก็มีบทให้สตีฟ ไปพูดคุยแบบเหมือนไป ถากถางไอ้เอ็ดดี้ที่ตายไปแล้วอ่ะแล้วเอ็ดดี้ก็เป็นคนที่แบบน่า เป็นคนที่แบบว่า ดัสตินเขานับถือด้วย เป็นคนที่ดัสตินเขาชอบเขารักมากๆอ่ะไปทำให้ทะเลาะกันเพราะว่าบทว่าโอ้โหไป ด่าว่าเอ็ดดี้อยากเป็นฮีโร่อย่างนู้นอย่างเงี้ยที่ไปลุยกับฝูงค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แม่งทะเลาะกันไฟกันซะงั้นไอ้เหี้ย บทแม่งงี่เง่างองแงงเลยว่าคนน่าจะด่าอยู่นะจังหวะนี้ คนน่าจะด่าอยู่ บักตีฟ กูว่านะถ้ากูเดานะไม่ตีฟก็ออสไม่ตีฟก็ดัสตินว่ะ วิวโหดพลังของวิวไม่ต้องมีข้อมูลก็ดูออกอ่ะ นี่โชว์เก่าซะแล้วรอ คุณรอบอกโชว์เก่าแล้วดูออก ปืนน่าจะยิงไม่เข้านะครับเดาล้วนๆอันนี้ดูไปแล้วแน่เลย ดูไปยังเนี่ย ให้5พอแล้วตอนนี้แต่ถ้าดูต่อเนื่องเลยอาจจะคะแนนมากกว่านี้ อันนี้เปิดมาก็น่าเบื่อเลยทิ้งไปหลายวันจริงเหรอ ทิ้งไปหลายวันคืออะไรอ่ะหมายถึงแบบเว้นไป1เดือนใช่ไหม จริง สมมติถ้าคนดู4ตอนแล้วมาเจอตอนนี้นี่เขาอาจจะ drop ไปเลยอะเนาะดูต่อเนื่อง แต่ถ้าคนเว้นมา1เดือนแล้วมันก็เหมือนเป็นการตั้งลำใหม่แหละเหมือนแบบตั้งสเกล ซีรีส์กันใหม่ <laughs> เริ่มใหม่ ค่อยๆติดเครื่องกันไปแต่มีแค่3ตอนเดี๋ยวตอนหน้าคงสนุกแล้วแหละ แนนซี่ติดเครื่องร้อนตอนนี้ IMDb ให้ 8.7 โอ้โหโหดแท้วะ หมายถึงตอนนี้นะทำไมให้เยอะจังวะ แฟนคลับเยอะสิครับ โหดโหด5ฝั่งในตอนเดียวน่าจะเกิน5ด้วยซ้ำนะถ้าเอาแบบ อีกหลายๆตัวยิบย่อยนะ ด็อกเตอร์ คอควาย ถ้าเวกหน้าไม่ออกมาผมหลับเวกหน้ามาทำขนลุกอยู่นะครับ ส่วนตัวผมเสียน้ำตากับทุกตอนเลยครับทำไมถึงเสียน้ำตาทุกตอนครับผม <laughs> วิวมองไหมนั่นแต่คิดว่าสลบเหมือด วิวแม่งโดน เวกหน้าผลักกระเด็นเลย ออกไปออกไปกระเด็นเลยนะ ยังไม่ได้ดูมาก่อนจะต่อเลยไหมครับต่อสิครับวันนี้ดู3ตอนเลยครับวันนี้ลงโปรแกรมไว้3ตอนรวดเลยขอบคุณมากคุณมากเลยนะครับที่เข้ามาพูดคุยกันนะ วันนี้จะล่อให้3ตอนไปเลย มีอะไรที่น่าพูดคุยอีกในตอนนี้ ลองคอมเมนต์กันได้นะใครคิดออกในตอนนี้นะมีอะไรอยากบ่นอยากชมหรือมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจ ขอพูดอีกเรื่องนึงแล้วกันนึกขึ้นมาได้นะครับมีอีกจังหวะหนึ่งนะครับที่วิวเนี่ยได้คุยกับ เดี๋ยวเนี่ยหาก่อน หาฉากนั้นก่อน มันก็เล่นประเด็นซ้ำเนาะที่จริงอ่ะมันซ้ำอ่ะแต่มันไม่ค่อยแบบ โผล่สักที เป็นฉากที่วิวคุยกับโรบินนะตอนที่กำลังจะทำ เครื่องไม้เครื่องมือจะช็อตเดโมกอร์กอนน่ะ ก็มีการต่อเนื่องประเด็นมาจากตอนที่แล้วอีกแล้วนะ เรื่องที่ โรบินเนี่ย เผยตัวเองว่าเขาเนี่ยชอบผู้หญิงด้วยกันน่ะเขาเล่าเรื่องที่เขาแบบพูดกับสตีฟเป็นคนแรกอะไรอย่างเงี้ย เหมือนคุยกันต่อเนื่องครับแต่ว่าเขาไม่ได้แบบ ตรงๆให้คนดูรู้ไปด้วยนะครับซึ่งบางคนเนี่ยกูว่ายังไม่รู้นะตอนนี้ว่าวิลเนี่ยชอบผู้ชายนะที่โรบินมองออกโรบินอยากให้วิลเผยกับคนอื่นๆนะครับแต่ว่าตอนนี้โรบิน ก็แบบว่าตอนนั้นนะที่บอกสตีฟไปเพราะว่าโดนยาของรัสเซียใช่ไหมให้พูดความจริงก็เลยพูดออกไปได้แต่วิลเนี่ยมันไม่มียาแบบนั้นซึ่งวิลเนี่ยจะพูดยังไงล่ะคราวนี้ แต่ว่าบทสนทนาเขาก็ไม่ได้คุยกันตรงๆนะ ถึงเรื่องนี้ ถึงเรื่องที่แบบว่าวิลแม่งพยายามอยากจะ เปิดเผยตัวตนเรื่องที่เขาก็ชอบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้คุยแบบตรงๆเหมือนมึงคุยกันอยู่สองคนน่ะมึงรู้สองคนน่ะ มึงไม่ใส่ให้มันแบบเคลียร์ get ไปเลยวะ หรือว่าในยุคนั้นน่ะ ในยุคซีรีส์เรื่องแบบนี้มันยังไม่เปิดเผยด้วยเนาะ มันยังไม่ได้เปิดกว้างเหมือนโลกยุคเราในสมัยนี้ใช่ไหมStranger Things นี่มันอยู่ในช่วงยุค 80 ด้วยไง ไทม์ไลน์ของ ซีซั่น5ตอนนี้ ก็อยู่ในช่วง ปี 1987 ยังอยู่ในช่วงยุค 80 อยู่เรื่องเพศที่3นี่ถูกปิดกั้นอย่างแรงก็เลยอาจจะยังอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าคุยกันตรงๆมั้ง จริงๆมันน่าจะทำให้คนดูรู้ได้แล้วอะเพราะมันหยอดมาตั้งแต่ตอนที่แล้วแล้วอะ <coughs> แต่ว่า มันจะมีช่วงที่ช็อตเดโมกอกอนจังหวะนี้ผมก็ชอบนะในตอนนี้แม่งโอ้โห ผมรู้สึกว่าเดโมกอกอนซีซั่น5 CG เนียนมากเลยว่ะ แล้วก็มีบางจังหวะน่าจะใช้โมเดลด้วย ตัวแบบตัวจริงนี่มีแบบโมเดลตัวจริง สวยมากเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละตอนนี้ โอ้โหถ้า เวกหน้าไม่โผล่มาก็อาจจะทำคนน้ำตาซึมนะครับง่วงนอน <laughs> เวกหน้าแม่งโหดชิบหาย แล้ววิวแม่งหักขาเวกหน้าได้สะใจมาก ก็ฝากกลุ่มไลน์ด้วยนะเพื่อนๆใครที่ดูซีรีส์เวลาผมนัดดูเนี่ยผมจะนัดในกลุ่มไลน์นะว่าดูกี่โมงอะไรยังไงเผื่อมีโอกาสได้มาดูเรื่องอื่นพร้อมกันมาคุยรีวิวได้ มา นั่งดูพร้อมกันได้นะครับหาเพื่อนคุยตลอดนะครับฝากด้วยนะครับเข้ามาได้นะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆที่เข้ามาพูดคุยกันเยอะแยะนะวันนี้มีคนเข้ามาคุยเยอะจริงๆครับผมอนันดาบอกว่าหนังจะเล่าอะไรยังไงผมก็รัก ช่วงเข้าไปดูความทรงจำของเฮนรี่คือยาวเกินไปหน่อยเอ๊ะเห็นรู้สึกข่าวบอกว่าไอ้ volume 2เนี่ย3ตอนเนี้ยจะเน้นเล่าเรื่องราวของเฮนรี่เป็นหลักด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ถึงกับเน้นนะถ้าเอาในตอนนี้ ยังไม่มีไปสำรวจ ความทรงจำอะไรของเฮนรี่เลย เจ๋งเลยวันนี้ดูให้จบเลยครับ วิวบอกกูไม่ออก ออกจะเอาอะไรแดกเหรอ พี่ฟิวกินอะไรยังครับ ดึกๆลุยยาว3ตอนกินแล้วครับสวัสดีคุณอนาไลท์ด้วยนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ไม่ค่อยมีอะไรน่าคุยตอนนี้ คนดูมันรู้นานแล้วพี่ว่าไอวิวเป็นแต๋วตั้งแต่ซีซั่น4แล้วแต่เพื่อนๆในเรื่องยังไม่รู้ จริงๆแล้วเนี่ยคนดูเนี่ยมันก็บางคนยังไม่รู้นะเอาจริงไหม ไม่รู้หรอกผมว่าถ้าไม่ได้ไปอ่านตาม community หรือว่าตามเพจที่เขาลงข่าวอ่ะ ผมว่าบางคนก็น่าจะยังไม่รู้นะ จริงๆเนี่ยในตอนนี้มันน่าจะควรโพล่งไปให้คนดูแบบ ปากรู้ไปเลยไงอย่างที่ผมคุย อ่ะโอ